สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ ขอต้อนรับตัวเข้าสู่สวนสนุกเกม วันนี้อาจจะดูคลึกคลื้นดูแปลกตามสักนิดนึงนะครับผมเพราะว่าอันนี้เป็นจุดเริ่มต้น
ครับ อ่าฮะ
เป็นวันแรกที่เราจะมา featuring กันจริงๆแล้วเรารู้จักกันมา ยี่สิบ ปีแล้ว
ครับผม
นะครับตั้งนมตั้งนานแล้วนะครับทุกคนอยู่ในทีม aramboy เอฟ ซี นะครับเป็นทีมฟุตบอล
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าวันนี้เขามาไม่ได้มาในนาม aramboy น้องบอลนะครับน้องหนึ่ง
ครับผม
ครับผม
น้องโต๊ดและน้องบาสมาจากสไตล์ไหน
ครับ สไตล์เรา
ฝากไปกดติดตามช่องน้องน้องด้วยนะครับผมก็ทำเป็นคลิปสนุกสนุกตลกตลกนะครับผมอ่ะวันนี้นะฮะเราเห็นว่าในใน
ใช่ครับผม
YouTube เนี่ยเขาเล่นเกมกันสนุกสนานวันนี้เราก็จะมาอันนี้เป็นเทปแรกเลยนะในรายการสวนสนุกเกมเนี่ย
อ่า อ่า อ่า
เทปแรกเลยว่าเฮ้ยเราจะมาลองเล่นดูที่สติปัญญาของเราชาว aramboy เนี่ย
ครับ
มันจะปราดเปรื่องสู้ของคนอื่นได้ไหม
เรื่องเกมไว้ใจพวกเรา
แน่
เซียน
นี่นี่นี่เซียนหรือเซียน
อย่างเงี้ย
เซียนครับ
นี่ดีนะเราจัดแยกกันเนี่ย
เดี๋ยวงง
เฮ้ยแต่ต้องสัญญาก่อนว่าเกมเนี้ย ฆ่าได้ต้องฆ่ากันนะไม่มามีไม่มาหัวกันนะ
ไม่มีไม่มีพี่
ผมสองคนไม่ต้องท้ายกันหรอกหัวกันอยู่แล้ว
เพราะอะไร
เฮ้ยอย่าดิเฮ้ยมันเกมมันต้องชนะ
นี่ไม่เล่นโกรธซะแล้ว
เออ เออวันนี้เราจะเล่นเกมที่มีชื่อว่าคำต้องห้าม พูดตรงๆนะปกติเนี่ยคนอื่นเวลาเขามาเล่นกันใหม่ๆครั้งแรกเนี่ยเขาจะต้องซ้อมก่อนนะ
ไม่ต้องซ้อมไม่
อันนี้เราซ้อมไหม
ไม่ต้องซ้อม
ต้องซ้อม
ไม่ได้ซ้อม
เลยเอาเลย
สดๆนะฮะอ่ะถ้าพร้อมแล้ว
มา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 
อ่ะอุปกรณ์อันนี้ของใคร อ่ะถ้าพร้อมแล้วคำมาได้เลย
กิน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 โอ้
อ่า
จริงๆ
ย วันนี้มึงทำอะไรมา
เอาทำงานแม่
วันนี้ทำอะไรมา
เตะบอล
โอ้โหเตะไว้เดี๋ยว
ใช่
ไม่ไปไหนเลย
ไม่ได้ไปไหนเลยเตะบอลเตะบอลเสร็จแล้วก็มานี่เลย
เอ้ ย วันนี้เตะบอลเสร็จแล้ววันนี้เลย
อืม อ่า
แล้ววันนี้ทำอะไรมา
กินข้าว
กินข้าวกับใคร
ข้าวข้าวของกูบ้าเหรอ
กินข้าวกับใคร
กินข้าวกับแฟน
อ๋
อืม
ไม่เห็นเลย
อ
เอ้าเขากินทางจิตเขาบอกว่ากินข้าวแล้วก็โทรหาแฟนว่าเอ้ยกินข้าวอยู่นะตัวเองตัวเองก็กินเหมือนกันนะ
โอ้โห อันนี้พูดไม่จริง
อ๋อ
อ่าโต๊ด
ครับ
โต๊ดเคยมาที่นี่ไหม
นานแล้ว
เคยไหม
ถามว่าเคยมาหรือเปล่า
เคยไหม เมื่อก่อน
โอ้โห
โอ้
อะไรวะ
ยนานแล้ว
กูถามว่าเคยไหม
เออ
เคยมาไหม
ตอบไม่ได้ วันแรก
อ่าแสดงไม่แสดงไม่เคยเออ
มาวันแรก พี่เดินเคยมาไหมที่เนี่ย
เคย
ที่นี่นะ
เคยแล้วมาหลายครั้งแล้ว
อะไรครั้งเหรอ
ใช่
มาวันไหนบ้างวันไหนบ้างวันไหนบ้างมันมา
ไม่ใช่มาวันนี้ มาวันไหนบ้าง
นานแล้วมาตั้งนานแล้วใช่ไหมพี่โก
มาวันไหนบ้าง
ใครใครมาสายสุดในวันนี้
วันนี้นะใครมาสายสุด
ใครมาสายสุด
ไอ้จ๊อบ
ไม่ใช่สิไม่ใช่ไม่ใช่ทีมงานดิ
เออ
ไอ้ที่อยู่นั่งอยู่เนี่ย
พระเอก
พูดถึงแฟนดีกว่าทุกคนมีแฟนหรือยัง
เออมี
มีแฟนแล้ว
มีครับ
มีมี
โต๊ด
มี
มีแฟนไหม
เคยมีเคย
อะไรเคยมี
เค
เหรอ
เฮ้ย
อ่ะดูดูดู
โอ้อะไรวะ
นี่โดนกูกูได้นะ
โอ้ อะไรวะ
กูได้นะ
พี่แย่งน้องพูดหมดเลย
อุตส่าห์ช้าแบบว่าเออแบบ
เฮ้ย
อ่ะก็พูดดิ
ไม่ใช่พี่แย่งน้องพูดไปเลยไม่ให้น้องฆ่าเลย
เชิญ
เจอใคร
อ่าเชื่อ
อ่ะก็เอาดิ
อะไร
มีพี่น้องกี่คน
อะมีพี่น้อง
กี่คน
ห้าคนแล้วกัน
มีห้าคนเลยเหรอ
พี่กี่คน
มีพี่สองคนไม่ใช่เหรอ
พี่กี่คน
อะ
พี่กี่คน มีเดี๋ยวสาว พี่มีพี่น้องกี่คน
สสสี่
มีพี่กี่คน
มามาห้า
น้องกี่คน
มามาแปด
น้องน้องกี่คนแปดพี่
มามามาหก
พี่
โอ้
อ่ะกูตอบแบบสายยันไม่ได้ไง
ย โอเคได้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 
ไม่มีใครจะ
พี่ มีพี่น้องกี่คน
ลูกคนเดียว
ลูกคนเดียวโอเคไม่ถามต่อละ
ใช่ อ่า
เขาเป็นลูกคนเดียวลูกพระเอกลูกโทน
ใช่ครับ
นั่นนั่นน้องเขานั่นน้องเขา
อ๋อ
พี่อยากรู้มากเลยอ่ะ
ร้องเพลง
ไอ
ไปร้องเพลงแล้ว
ไอเพลงกบ กบแท็กซี่ป่ะที่แบบแพทณปภาเล่นมิวสิกเรื่องแรกอะที่เป็นทหารอะ
เหมือนดังกบใน
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรวะที่เป็นทหารอะแล้วก็แบบมาร้องไงนะ
อ่ะ
น้องรักรักน้องแต่พี่รัก
เวลา เวลาที่เธอวันนี้ฝนตก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นั่นเบิร์ด
อะไรเวลาที่เธออะไรปะ
นั่นเสกโลโซไม่ใช่ที่แพทณปภาเป็นทหารแล้วแบบว่าคิดถึงไหมคิดถึงครับคิดถึงไหมคิดถึงครับอ่ะมันขึ้นต้นยังไง
วัน
คิดถึงฉันไหม
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
เรียบร้อย
มึงเป็นโง่
ไอ้เหี้ย
มึงไม่มีเซนส์
เออ
มึงเป็นโง่
คิดเหรอ
เอออ่ะดูสิ
มึงพูดตรง
เออ
คิด
มึงเจอเขาแย่เขาย้ำย้ำย้
กูยากเหมือนกันนะ
เออ พี่มีพี่น้องกี่คน โอ้ยถามไปแล้ว วันนี้ฝนตกเราตอบเพลงกันดีกว่า
อืม
โอเควันนี้ฝนตก
ไหลลงที่หน้าต่าง
ไม่ใช่ร้องแบบนี้ดิร้องแบบผมวันนี้ฝนตกไหลลงที่หน้าต่างเธอที่
มันวันนี้หรือวันที่
วันที่อ่าวันที่วันที่วันที่
ใช่ป่ะ วันวันนี้หรือวันที่
วันที่วันที่ฝนตกไหลลงที่หน้าต่าง
เพลงอื่นเถอะ
ฮะ
เปลี่ยนเพลงเถอะ
อ่ะ
ไม่ไม่อยากรู้อยากรู้อยากรู้รู้ไง
เรื่องเปลี่ยนเพลงให้เรื่อง
มันวันนี้หรือวันที่
เอาก็รู้หรือเปล่าล่ะ
วันที่
ไม่รู้ก็ถามมึงนี่ไง
เอาก็ไม่รู้
เออละเออ
มึง
บาส
บ้าเป็นน้องพี่
บาสเป็นฝาแฝดกับ บอลใช่หรือไม่
Yes
อ่า
อ่า
อ่ะลองถามลองถามอะไรพี่กันพี่มั่งถามพี่มั่งถามพี่มั่ง
เอ อ
ถามพี่อ่ะถามพี่กับเจ้าก็ได้อ่ะ
พี่โกะเป็นน้าของ จ๊อบใช่ไหม
ไม่ใช่
เอ๊
และ
นี่นี่นี่
อะไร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 
นี่นี่นี่คนนี้
ไม่มึงต้องถามแบบพี่หรอกมันต้องถามแบบพิธีกรอ่ะถามใหม่ใช่หรือไม่ต้องอย่างนี้
ผมรู้แล้วคำนี้อะไร
ว่า
Yes
หมดเวลา
เก่ง
อ่ะ
Yes
หมดเวลาหมดเวลา
แล้ว
Yes
อะไรวะ
อ่ะ
Yes
หมดเวลา
หมดเวลาอ่ะหมดเวลาแล้วคำบนหัวคำว่าอะไร
ใช่
เฮ้ยมันรู้ได้ไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยโคตรเก่ง
ใช่หรือไม่ใช่นี่แหละ
โอ้
เลยอ่ะ
ใช่หรือ
โห
นี่
ไม่ใช่
เก่งมากเลยอะ
ฉลาด
ไอ้เหี้ย
ใช่
หยิบรู้เลยมันเก่งยิ่งหมายเลยอะ
ใช่
โอ้โห
ของพี่อ่ะของพี่อ่ะ
พี่น้องเหรอ พี่
โอ้
โอ้ย
ย
อุ้ยแต่พี่ไม่ใช่
เกือบ
น้องอ๋อ
อันนี้น่าจะรู้ไม่รู้อะไรอ่ะไม่ยอมพูดสักที
อ่ะ อย่าอย่า
อ่ะ
เพราะ
โอ้ยนึกว่ารู้
ดูดิ พี่สิ่งนี้
ผม วันนี้
วัน โอ้
นึกว่ารู้วันนี้
เราก็เลี่ยงตลอดเลย
เออ อ่ะสรุปคะแนนพี่รอดไอหนึ่งรอดบาสรอดได้คนละหนึ่งพี่ฆ่าสองคน
เออได้เป็นสาม
พี่ได้พี่ได้เป็นสาม เอายัง
เอาเลยใครก่อนเลย
อ้า
อ้าว เอาดูเอาดู
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ตายเอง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 
เมื่อกี้เมื่อกี้ตอนเริ่มได้ยินไหมหวานเจี๊ยบ
เออเจี๊ยบ
ก่อนเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ได้
ใคร
หวานเจี๊ยบ
โอ้ยอยากเล่นมากนะเนี่ย
มึงต่อไปนี้มึงห้ามพูดแล้ว
พูดอะไรไม่ได้แล้ว
พูดไม่ได้ใช่คนตายแล้วพูดไม่ได้
เออ เออ
บาสกับบอล มีอะไรที่เหมือนกัน
ส่วนสูง
อืมมีอะไรมีอะไรอีก
เฮ้ยเท่ากันเลยเหรอ
ตา
อืมมีอะไรอีก
ผม
อืมมีอะไรอีก
ยัง ยังไม่หยุดอีกเหรอ ยังไม่หยุดอีกเหรอไปคนอื่นบ้าง
อ่ะ ถามหน่อยได้ไหม
อ่าได้ครับ
ที่พามาเนี่ย
แม่ของลูก ไม่ใช่
ไป
โอเค
ไปเจอกันอีกตอน อะไรวะ
ไปเจอกัน
ไปเจอ
ไม่ต้องพูด
ไม่กล้าพูดเลย
อันนี้อันนี้กูข้ามตัวเองไงใช่ไหม
มีอะไรวะ เข้าตัวเอง
ห้ามพูดแล้ว
พูดได้แต่ห้ามมีผลกับเกม
แต่พี่อีกแล้วแต่พี่อีกแล้วอ่ะ
คนที่คบอยู่ตอนเนี้ย ใช่ไหมใช่แฟนไหม
เคย
เฮ้ย
ถามว่าไม่เคยถาม
ถามว่าใช่หรือไม่ใช่
เออไม่เกี่ยวไม่ต้องต้องประมวลผลในการตอบก่อน
เอาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับเรา
อะไรนะ
คนที่คบอยู่ตอนเนี้ย
อืม
ใช่แฟนหรือไม่ใช่แฟน
จำไม่ได้
นี่ ความจำเสื่อม
โอ้โหเขาหน้าตาดีไหมมึงว่าหน้าตาดีไหม
ฮะ เจอคนไหน
แจนหน้าตาดีไหมบาส
เจอคนไหนตอนไหน
ใครนะ
เจอคนไหนตอนไหน
แจนเนี่ย
ตอนไหนล่ะแฟนคนไหนตอนไหนที่เจออ่ะ
หลายวันแล้ว
อ่ะเจอของผมมีหลายคนนะพี่เจอคนไหนอ่ะ
ใช่
โอ้ยเอาแล้ว
ตอนไหน
เออ
เออคนเดียวคนเดียวคนอื่น
ตอนไหนล่ะ
คนอื่นมึงแอบไป
ชื่อไหนตอนไหน
แจน
ตอนไหนเจอตอนไหน
ก็หลายวันแล้วไง
หลายวันอะตอนไหน
เออ
เจอคนเจอเอาเอาที่ไม่ใช่แจน
ไม่กี้เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะที่ไม่ใช่แจนนะ
เจอเอาเอาที่ไม่ใช่แจนไม่ใช่แจน
ไม่ใช่แจนไม่
ไม่ใช่เหรอ
เฮ้
ฆ่าตัวเองฆ่าตัวเอง
ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
เอาแล้วสองคนนี้แล้วเอาแล้วฟัดกันแล้วเอามา
เราไปเจอตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมไม่ได้ถามผมเลย
ถามดิ
ก็ถามไปแล้วไง
ก็ถามคนที่เหลือสองคนโอ้โหมึงเนี่ย
เออถามกันเลย ถามแบบรวดเร็วได้ไหม
ผมรู้แล้วคำนี้อะไร
เก่งไปเยอะเลย
แฝดเน่ นี่
โอ้โหโคตรเก่งเลย
โอ้โหรู้ได้ไงวะเมื่อกี้ก็ตอบแบบนี้เมื่อกี้ก็รู้แบบนี้
นี่ นี่ โหพี่น่าจะรู้แล้วจริง
มึงไม่คุยกันเหรอเนี่ยมึงไม่
เออ
ไม่รู้เอาคุย
คุยกันเหรอ
เป็นผมอะผมรู้นะแล้วถ้าเจอ
กันหน่อยอ่ะ
เอาไม่เกี่ยวกับเรา
เจอ
ไม่เกี่ยวเอาไปเรื่องนี้แล้วกัน
อ่ะมึงว่าแจนน่ารักไหม
เจอตอนไหนเจอเมื่อไหร่เจอเนี่ย
เจอใคร
แจงกันที่แล้วได้เจอป่ะ
ไม่ได้มา ไม่ได้มา
อ่ะแล้วบอกแล้วบอกหลายวันแล้ว
ความจำไม่ค่อยดี
ก็จะไม่ดี
ความจำไม่ค่อยดี
อย่าได้เอดิเออถามผมหน่อย
อ้าวกูถามไงแจนน่ารักไหม
อ่ะ
น่ารัก
เอ๊ะ
กูถาม
น่ารักเหรอ
หน้า
เออ
อ๋อ
อ่า
แม่งเอ้ย
เรียบร้อย
มันน่าจะมันน่าจะตายตั้งแต่กูถามแล้วทำไมมีอะไรเหมือนกันถ้าบอกว่าเออหน้าเหมือนกันก็ตายกูแล้วอ่ะสรุปนะหนึ่งชนะคนเดียว
มันไม่ตอบ
รู้ไหม
หนึ่งชนะคนเดียว
รู้ก่อนรู้ไหมคำนวณหัวรู้ไหม
ไม่รู้
อ่ะพูดคำว่าอะไรลองเดา
ไอ้โต๊ดพูดเยอะมาก
คำว่าอะไร จะได้เพิ่มอีกหนึ่งคะแนนนะถ้าตอบถูกอ่ะ
วันนี้
โอ้โห
วันนี้ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วเออ
เอาวันนี้ไปแล้วเอาวันนี้
ข้อเมื่อกี้
ตอน
ตอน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 ้
โอ ย
ไปก็เลยก่อน
พูด
ไปก็เลยก่อน
เดี๋ยวอยากเขาอยากรีบไป
ขอเล่นก่อน ลองไปก็เลยก่อน
ไม่กล้าพูดเลย
หากคำว่าร้ายมันร้ายกับเธอ
มึงทำอะไร
อะ
ทำอะไรเนี่ย
ร้องมิวสิกร้องมิวสิก
เพลงงูเห่า เพลงงูเห่าปะ
ร้องมิวสิก
เพลงงูเห่าไหมเพลงเนี้ย
ผมร้องมิวสิกครับ
เพลงนี้เพลงอะไรพี่
ไม่รู้มึงรู้เหรอ
ไม่รู้
เฮ้ย นี่แค่นี้แค่นี้แค่นี้
โอ้
แล้วเป็นคนและปากไวด้วยนะ
ไม่รู้
และปากไวด้วยโอ้ยยังไม่ได้เล่นเลย
เออ บาส
เคยเจอตั้งเธอตั้งแต่เมื่อไหร่
บาส
ครับ
มีผู้หญิงสองคน หนึ่งคนเดินมาหาบาสอีกหนึ่งคนวิ่งเข้ามาหาบาส บาสจะเลือกคนไหน
เลือกคนชื่อมิกครับ
เฮ้ย
นี่
ไม่จะเลือกคนไหนจะเลือกคนไหน
ก็สองคนนี้ผมไม่เลือก
อ่า เข้าใจแต่คนอีกคนหนึ่งเดินอีกคนหนึ่งวิ่ง
ไอ้เหี้ย มึงไม่เลือกเฉย
ก็ของคนนี้ผมไม่เลือก
อ่า
เฮ้ย
โค้กเป๊ปซี่น้ำเปล่า เลือกกินอะไร อ้าว
ผมไม่กินน้ำอารมณ์
ผมกินน้ำน้ำแร่เดียวครับ
นี่
อ๋อโอ้โหไฮโซจังวะกินน้ำแร่
ขออยู่นานๆหน่อยโอ้โห
อยากมีใครอยากถามพี่ไหม
ไอพี่โกเนี่ยเสียงเขาดีนะ
อ่า
มองตามข้างบ้านเฮ้ย
ทำอะไรทำอะไร
ขับ
ขับเสภา
ขับเสหะ
ขับขยายเสียง
โอ
แล้วเราลองไปเราลอง
้
เออ
ไม่ได้ไม่ได้ร้องใช่ไหม
ย
อืม
ไม่ได้ร้องไง
อืมอ่า
ฮัมฮัม ฮัมฮัม ฮัมฮัมฮัมร้องอะไร
ท่องกลอน
ท่องกร
อืม
ท่องกร
เวลาเวลาคนตากแดดบ่อยๆอ่ะหน้าจะเป็นอะไร
คล้ำ
คล้ำ
ใช่
อ๋อโอเค หน้าคล้ำแล้วทำไมพี่รู้ว่าตัวเองหน้าคล้ำพี่ต้องไปส่องอะไร
ดูมือถือ
เปิดกล้องมือถือ iPhone
ใช่ดูกล้อง
ใช่สะท้อน
กล้องหน้าเห็นโอ้โหดูประจำ
อ่า
อ๋อ
เออเชื่อกลัวซะแล้ว
อืม
ไอ้พวกขี้กลัว
เออ
ถามปุ๊บ
ตอบปั๊บ
อืม
เออถามปุ๊บปุ๊บ
มึงถามใคร
นะ
เอาแล้วเล่นเกมไวถามปุ๊บตอบปั๊บเดียว
ได้สิ
อ่ามา
อ่าอย่างหนึ่ง
หนึ่ง
สีเหลือง
Yellow
อืม
ส่องกระจก
อะไรวะ
ก็ส่อง ไม่เท่ากับ
ตอบดิ
ก็ดูโทรศัพท์ไงส่องกระจกไง
อ้าว
กระจกไอ้โยโถ
ผมได้นะครับ
โอ้
อืม
ย
ผมร้อง
ก็ดูโทรศัพท์
อืม
ผมร้อง
พี่เต้น
พี่เต้น
ผมร้องเพลง
นี่โอเค
อืม
ไม่มีอะไร
อ่ะพี่ถามผม
อ่ะเนี่ย
มาต่อเพลงกันดีกว่ามา
อ่ะเนี่ยระหว่าง
ต่อเพลงดีกว่าต่อเพลงต่อเพลง
ระหว่างระหว่าง
มันนี่อยู่ในคำที่พี่พูดเลยแหละ
ไม่มีอ่ะฟังดิข้าวไรซ์เบอร์รี่
ต่อเพลงต่อเพลง เข้าไลบรารี
อ่ะข้าวซ้อมมือ
ครับ
ข้าวผัด
ครับ
ข้าวเปล่า
ครับ
ถ้าจะเลือกกินกับกับข้าวเนี่ยจะกินกับอะไร
ผมรู้แล้ว
นี่
ผมรู้แล้ว
นี่
ผมกินไรซ์เบอร์รี่ไปเลย
เอ้ย
เอ๊
ไปเก่งซะแล้ว
เพราะเพราะผมว่าง
เอ้
เพราะผมว่าง
เฮ้ยอยู่ๆก็เฉลย
ช่วงนี้ก็ว่างมาแหละ ช่วงนี้ก็ว่างมาแหละ
อื มมีอะไรถามไหม
บอลมาโตเพลงกันดีกว่า
อ่า
เราต่อกันสองคน
อ่า
พี่พี่ไม่ต้องร้องหรอกพี่ร้องเพลงไม่เป็น
อืม
เดี๋ยวผมร้องต่อกันสองคน
อืมอืม
หากคำว่ารักมันลาย
กับเธอมากไป
หากมาได้ไหม
อะไรของมึงเนี่ย
อะไร
อะไรของมึงวะเนี่ย
อ้าว
ถามผมหน่อยผมไม่รู้อ่ะ
ฟังอยู่
พี่ก็ร้องบ้างดิร้องเพลงเพราะปะล่ะ
ขับเสพาได้
อ่ะขับสับพี่ขับตีพา
โอ้ยยากอ่ะ
ถ้าสมมติเวลามึงมึงเหนื่อยอ่ะ มึงจะทำยังไง
พัก
อืม
เวลามึงเหนื่อยพักเลยอ่ะสมมติไปไกลเนี่ยมึงมันเหนื่อยมากๆเลยเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วมึงจะทำยังไง
เออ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 
พัก
พักแล้วแล้วไม่พักแล้วพักแล้วไงต่อ
พักผ่อน
อืม
ไม่พักผ่อนเสร็จแล้วไปไหนต่อ
อาบน้ำ
ไม่
อืม
เกือบแล้วอาบน้ำเกือบแล้ว
พักผ่อนอาบน้ำ
โอ้
อยู่อยู่อยู่บนลู่วิ่ง ส่วนใหญ่แล้วชอบทำอะไรบนนั้น
อ๋อ นี่ฉันเลยเฉยอย่างนี้
เฮ้ยฉลาดอีกแล้วฉลาดอีกแล้วโดนไปสองแล้วฉลาดอีกแล้วโดนไปสองแล้ว
เออ เอ
ผมรู้คำเนี้ย
อ
หมดเวลาหมดเวลา
ผมรู้แล้ว
หมดเวลาอ่ะ
อ่ะผมรู้
ให้ผมเฉลยก่อนบ้าง
อ่า
เปล่า
เออ
อ่าถูกต้อง
เน
ผม่ขอเฉลย เดิน
อื
นี่
ม
เน่
เพลง
นี่ นี่ นี่
ไม่ได้แดกกูหรอก
นี่ เฮ้ยอยู่อยู่ก็เฉลย
เฮ้ยเมื่อกี้ส้มตำรสชาติเป็นไง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
อยู่อยู่ก็ไปโอ้โห
ไม่ได้กิน
เปรี้ยวไหม
ไม่ได้กิน กินแต่น้ำเขียว
อืม
มันมีแต่โค้กเลยเหรอ
เขียวเค็มไหม
ฮะ
ไม่เขียวเค็มไหม
มาอีกแล้วมั่วเนี่ยไม่พูดเลยคำเนี้ย
เอาไม่เป็น
ไม่พี่ถามมีแฟนกี่คน
ยี่สิบ
รักรักคนไหนมากที่สุด
คนนู้น
คนไหน
คนนู้น
รักไหม
คนนู้นและคนนี้
เกือบ
เกือบคืออะไร
คนนู้นและรักคนนี้
เกือบ
เกือบคืออะไร
มันเป็นยังไง
เฮ้ยมันรู้มันรู้
เฮ้ยมัน
เฮ้ย
ไม่ใช่มึงไม่รู้
เฮ้ย
มันไม่รู้ทางอ้อม
คำมันยากเออ
มันไม่ฟังอ่ะ มึงฟังพี่พูดดิ มึงรักคนไหน
ฟังอยู่ ฟังปะ
เอาว่า
ได้ยิน
อ่ะรักคนไหน
ไอ้นี่มันยอดนักรักมันตอบไม่ถูกพี่
จำชื่อไม่ได้จำชื่อไม่ได้
เออ
มันตอบไม่ได้มันยอดนักรักเออมันจิ้มไม่ได้มันเลือกไม่ได้
จำชื่อไม่ได้ คนนู้นดีกว่า คนนู้นดีกว่า
คนไหนไอ้เสื้อเขียว
อะไร
กับคนเนี้ยกับคนเนี้ยกับคนเนี้ย
อะไรยังไงทำไม
กับคนเนี้ยเป็น
ฮะ
เออมันยังไง
ยังไง
บอกเขาดิ
ยังไงกับคนเนี้ย
ถามพี่หนึ่งพี่หนึ่งถามก่อนยังไง
ยังไง
กับคนเนี้ยยังไง
ถามเขาดิถามเขา
ถามก่อน
ยังไง
อ่ะ
ถามเนี่ย
คนเนี้ย
ลุยเลย
พี่หนึ่งถามก็
ยังไง
ถามสิพี่ถึงถามเขาสิ
ยังไง
ถามสิ
ถามหน่อย
อืม
ไม่ใช่
ไม่ถาม
อะไร
ให้ถาม
ถาม
ไม่ใช่
ต้องตอบ
ให้ถาม
ยังไงอะยังไง
ให้ถาม
เออกับคนนี้ยังไง
ยังไง ใครจะเล่น
เอาพูดดีกว่า
เออ
อ่า
อืม
เขาบอกว่าเมื่อกี้พวกข้าวเหนียวส้มตำอ่ะอร่อยไหมพี่ว่ารสชาติเป็นไงดีไหม
โอ้กูกินส้มตำอร่อยอยู่แล้ว
น้ำตกก็ดีเหรอได้กินปะ
น้ำเย็นดิมีห่วงยางให้เช่าด้วย
ไม่ใช่น้ำตกแบบนั้น
อ๋อ
กิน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 กับอะไร
ไม่ใช่นะ
กินกินกินกับอะไร
กินกับอะไร
ช้อน
กินกับข้าวเหนียวหรืออะไรและกินอย่างอื่นหรือกินยังไง
เมื่อกี้ในในโต๊ะพี่โกกินอะไรบ้าง
กินน้ำ
น้ำ
อืม น้ำแข็ง
อ่า
แข็ง
แล้วก็จาน
อ่ะ และและและจาน
ก็ จะ
ทำไมอ่ะ
และ
และ
ไปได้เนี่ย
ไปได้
ไม่โอ้โหเมื่อกี้ไม่พร้อมกันเลยอ่ะ
ผมดิแล้วผมดิ
ไอบอลได้คนแรก
พูดไอ้บอลไอ้บอล
ไปใครเป็นคนเริ่มก่อนคนแรก
ผม
กูเฮ้ย
ใครเริ่มกินอ่ะ
ผมเปิดไง
ไอ้นี่นี่นี่
อ่าเปิดก็ให้ไป
โต๊ะโต๊ะโต๊ะได้โต๊ะท่าพี่
เออ
ฟังบ้างนะ
หูดับ
ได้ยินจ้า
นี่
นี่มาฟังแน่
เออ เอ้ยฉลาดใช่ไหมฉลาดใช่ไหม
ฮะ รู้ยัง
ก็ยิเขาไอ้นี่มาไง
รู้แล้วยังว่าคำไหนของพี่รู้ยัง
ยัง
ฮะ
ยัง
ฮะ
ยัง
เออ
ยัง
ยังไม่รู้เหรอ
ยังมันไปว่า
มาเข้าเรื่องเข้าเรื่องจะแบบว่าแต่งงานหรือว่าที่ผ่านๆมา
เขาแต่งไปแล้ว
ไม่พี่อ่ะพี่อ่ะ
หมายถึงว่าหมายถึงว่าที่ผ่านมาเป็น
พี่อ่ะพี่อ่ะ
งานแต่งเขามาด้วย
ยังไงหมายถึงว่า
กูตายแล้วไม่เจอกู
หมายถึงว่าที่ผ่านมาเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยว่าเขาดีไม่ดี
อ่ะ ยี่ดีกว่าลองถามเรื่องราวของคู่เขาเป็นยังไงบ้าง
ขี้เกียจพูดรู้หมดแล้ว
ก็
ก็รู้หมดแล้วอะ
ทุกคนมีความสุข in in love
เอ อ
L O V E
อะไร กินเหรอ
พูด
พูด รู้แล้วเหรอ
ก็พูดไปสิพูดไปสิ
เออ
เออ
พูดไปสิ
ความรักภาษาเกาหลีพูดว่าไง
หืม
ซาลาเฮโย
หืม
ภาษาเกาหลี
ไม่รู้ไม่ได้เป็นคนเกาหลี
ภาษาอังกฤษ
ไม่รู้เป็นคนพูดภาษาอังกฤษ
โอ้โห ไปเวนี้แล้ว
พูดแต่ภาษาไทย
ภาษาไทยภาษาไทยพูดอะไร
อ้าวภาษาไทยว่าอะไร
ฮะ
ภาษาไทยอะไรอ่ะ
อ่ะ
สมรสเหรอ
นั่นมันแต่งงานไม่ใช่
พี่เขา
เขาไม่แต่งคนมาแต่งงานอีกแล้ว
พี่เขามอง เขามอง
อยากพูด
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้พูด
ไม่แต่พวกมึงไม่ได้พูดเหี้ยอะไรกันเลยนะ
ตอนเนี้ยยังไม่รู้ในหัวเลยแต่คิดว่าเขาเขาเขาว่าคำนี้เหมือนมีรู้แล้วว่าคำไหน
อ่ะ
นี่นี่ผมก็รู้แล้ว
คำไหน
ว่าอะไร
ผมก็รู้แล้ว
ยามิ
เน่
ยามิของผมอ่ะ
ยำอ๋อยำย
ยามิ
อ่ะจะพูดคำบนหัวตัวเอง
อาร์คไหมอาร์ค
มันแปลอะไรวะ
พี่หนึ่งอ่ะต้องถามต้องถามพี่หนึ่ง
อาร์ค อาร์คอะ ใช่ไหมล่ะ
ถามพี่บอลนี่มึงถามพี่
ยังไง
ยังไงวะ
บอล ถามพี่บอลบ้าง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนบอลอยู่นี่
มึงถามพี่บาสบ้าง
นี่มันอยู่มาเจ็ดแปดเดือนยังไม่รู้จักชื่อบาสคนไหนบาสคนไหนบอลเลย
ถามพี่บาสบ้างถามพี่บาส
ปกติผมฟังเพลงไง ฟังเพลงไหม
ผมได้ยินนี
เมื่อกี้เขาถามอะไรนะ
่
มันรู้อยู่แล้วโต๊ะไปนี่แล้ว
ไม่เมื่อกี้เขาถามอะไร เมื่อกี้เขาถามว่าปกติฟังเพลงอะไร
ผมได้ยิน
มันมันมันได้ยิน
แต่เมื่อกี้เขาเขาพูดไปแล้วนะ
ผมไม่พูดตามเขาหรอก
ไม่ใช่ผมบอกว่าเมื่อกี้เขาพูดไปแล้วคำของเขาอ่ะ
ยังเขายังไม่พูด
เดี๋ยวกอเลยเดี๋ยวกอเลย
พูดยังพูดยัง พี่ยังไม่พูดเลยเขายังไม่พูดเลยคำถามอ่ะ
เดี๋ยวกอเลย
เมื่อกี้พี่หนึ่งพูดว่าอะไร
ปกติผมฟังเพลงไงปกติผมฟังเพลงไง
อ่าข้ามเอง
ใช่ป่ะพี่ถึงพูดป่ะ
ที่ถามอ่ะ
ใช่
พูดไหมพูดไหม
ใช่ในเทปอะพูดผมผมฟังอยู่
ใช่ไหม ยังไม่ได้พูด
ผมผมขอพูดก่อนนะ
เออ
ฟัง
ถูก
รัก
ถูกนี่
ถาม
ผิด
ผิดโอ้
โอ้ย
ย
มันยากคำนี้ยังไง
อะไรวะยังไง
ยังไง
ยังไง
มึงพูดแต่ยังยังไงมึงไม่พูดยังไงอะ
อร่อยอร่อย
เพื่อนเพื่อนที่มาบ้านวันเนี้ย
ผู้ชายนะ
แจ่มไป
ไม่มีเลยมีแจ่มอะไรไม่มี
มีเพื่อนที่บอกอ่ะผู้หญิงสองคนน่ะ
ไม่มี พูดถึงแฟนดีกว่าแฟนพวกเราเนี่ยแฟนแฟนเพื่อน กับแฟนเราต่างกันยังไง
แฟนเพื่อนยุ่งไม่ได้
แฟนเรายุ่งได้
ได้
แฟนเพื่อนเรารักได้ไหม
นี่ต้องคนนี้
เอ้า
ยุ่งได้ไหมอย่าพูดพูดออกเสียงสิ
เออ
เรารักได้ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
พูดสิจะได้ยิน
เอาเป็นนิสัยที่
อะไร
ไม่ดีไม่ดีมันไม่ดี
ดีก็ได้
เออก็บอกสิ
มันไม่ดีมันไม่ดี
แฟนเพื่อนเรารักได้ไหม
ไม่ได้
ทำไม
เพราะ
มันผิดศีลธรรมไง
อืม
เห็นไหมเป็นคนดีดูเป็นคนดี
หรือว่าแบบเพื่อนไม่เท่าเรา
ความสูง ความสูง
ถ้าสมมุติว่าพี่ถามถามบอลดีกว่า
ครับ
ผู้หญิงสองคน
ครับ
มาทั่วไปเลยเอาลักษณะทั่วไปเลยผู้หญิงสวยกับผู้หญิงน่ารักบอลชอบผู้หญิงแบบไหน
ลอยว่าแล้วลอยแล้
ลอยแล้วลอย อะไรวะ
รออยู่แล้ว
นี่ไง
ลอย
ต้องพูดแน่นอนมันมันปู
รออยู่แล้ว
ปูแล้วปู
แล้ว
ก็เกมมันต้องพูด
แล้ว ปู
ไม่ใช่ว่าเกมอะมันจะสนุกตรงไหนอะ เออ
เอาแล้วอ๋อแต่เราเปลี่ยนครับถ้าเราพูดไปแล้วเราเปลี่ยนคำพูดไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
แล้ว
ตายแล้วไง
แล้ว ไม่มีสิทธิ์
ตายแล้วไง
แล้วแล้วทำไมถึงเปลี่ยนไม่ได้
พูดด้วย
อ่ะกูพูดไปแล้ว
ไม่ไม่ผมผมยังเล่นไม่เป็นไงหมายถึงว่าเวลาเราจะพูดแล้ว
ก็ตายแล้วไง
ถ้าเรา
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อ่ะแล้วเราเปลี่ยนไป
ห้ามห้ามพูดห้ามเปลี่ยน
อ่ะโอเค เรียบร้อย มาแล้วต้นมาแล้ว
อะไรวะ ไอ้น้องชั่ว เอ้ย
ทำไมมึงชอบใส่
นี่นี่นี่
อย่ามะม่วง
อะ
อะไรวะ
สีเหลือง
Yellow
Yellow
มะม่วง
กวน อย่างดูนางงามเนี่ยเวลาเราชมเขาเรา
หุ่นดี
หุ่นดี
ครับเดินสวย
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยเรียบเลยไอ้เหี้ยตัวเรื่องโหดว่ะ
ผมรู้แล้วเลยว่าเขาสวยอ่ะ จริงๆผมว่าผมรู้แล้วว่าว่าเขาสวย
เฮ้ย กูอะปูมาว่าเมื่อกี้เนี่ย
เดาใจว่าสวยแน่เลย
กูปูมากูกะเก็บเรียบเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยเราเก็บไปแล้วเราเพื่อนกันเพื่อนนะ
เออ
พี่มึง
แน่นอนนะ
อ๋อ
กูพี่มึง
ลูกคนเดียว
ฮะ
ลูกคนเดียว
อะไรอ่ะ
แสดงว่าไม่ที่พี่น้องพูดเองเลยบอกเอง
ไม่มีพี่ไม่ไม่มีพี่ไม่มีเพื่อนไม่มีน้องไม่มีพี่
ไม่มี
มีอะไร
อ่ะอย่างนี้ดีกว่าทำไมมึงชอบใส่เสื้อสีขาวอ่ะ
ถามผมทำไมอ่ะ
ไม่มึงว่ามึงปกติมึงชอบใส่เสื้อสีอะไร
ผมพูดไม่ได้
สียีน
เย้
ยีนเหรอ ยีนเหรอ
สี
โอ้อะไรวะ
เรียบร้อย
ผมนึกว่าแม่งเป็นอะไรนะสีเหลืองอ่ะ
โดนเรียบร้อย
เขาถาม mango อ่ะเขาถาม mango ผมนึกว่าสีเหลืองไง
อ่ะไม่รู้อ่ะ
สีเลย
โอ้โห
คำหลวงคือ
เพื่อน
เฮ้ย
มาหลอกเกมสุดท้าย
สุดยอด ถือว่าถือว่าเก่งกันทุกคนครั้งแรกว่าเราเล่นกันอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณน้องๆจากสไตล์เราด้วยนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ทั้งสองช่องทางนะครับ จบนะ
กันแล้วแต่